สวัสดีครับชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับของปี สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในช่วงของหกเดือนนะครับก็คือมกราถึงมิถุนายนเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของดวงดาวกันก่อนว่าในช่วงของครึ่งปีนี้จะมีการย้ายดวงดาวมีอะไรบ้างนะครับ จะมีดาวที่ย้ายราศีทั้งหมดสองดวงก็คือราหูแล้วก็ดาวพฤหัสบดีโดยดาวราหูโคจรอยู่ในราศีพฤษภจะย้ายขึ้นไปที่ราศีเมษในช่วงประมาณวันที่สามสิบมีนาคมหกห้าส่วนดาวพฤหัสบดีนะครับจะย้ายจากราศีกุมนั้นเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วขึ้นไปที่ราศีมีนเป็นเกษตรบดีอยู่ในช่วงประมาณแปดเมษายนนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องของแผนผังกันเลยนะครับ อิทธิพลของชาวลัคนาเมถุนนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาว พุธใช่ไหมครับทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวที่มีการย้ายราศีกันก่อนในช่วงแรกเนี่ยดาวราหูนั้นเบียนลัคนาอยู่ข้างหลังในราศีพฤษภช่วงประมาณวันที่ มกราถึงเดือนสามสิบมีนานะครับก็คือถึงปลายมีนาเนี่ยชาวเมถุนนั้นอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังมีความแบบกดดันเล็กๆน้อยๆนะครับอึดอัดใจบ้างรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เจ้านายอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นเราหรือการเติบโตการพัฒนามักจะเหมือนแบบต้องได้ดีในถิ่นแดนไกลใครที่อยู่แถว บ้านนะครับหรือใครที่อยู่ถิ่นกำเนิดเนี่ยมักจะเกิดความกดดันหรือไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่แต่ใครทำการค้าการลงทุนออนไลน์นะครับยังปังนะยังมีประสบความสำเร็จได้ดีเลยแล้วก็ยังมีโอกาสในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะดาวราหูนั้นมาจากภพเรือนสุภะ สุภวินาศเนี่ยแปลว่าได้ดีในถิ่นแดนไกลได้ทีได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ดีจากคน back up สนับสนุนเบื้องหลังแต่ก็มีความกดดันด้วยเพราะราหูนั้นเป็นสิบสองกับลัคนาในช่วงประมาณเดือน มกราถึงเดือนมีนาคมนะครับเพราะดาวราหูเนี่ยเข้ากดพินทุบาทนิดหนึ่งพินทุบาทแปลว่ารอยรั่วรอยร้าวรอยช้ำของดวงชะตาเข้าสู่ภพวินาศอย่าไว้ใจคนอื่นในช่วงนี้พอหลังจากวันที่สามสิบมีนาคมไปแล้วดาวราหูเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนราภะ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้ความสำเร็จทำให้คนนั้นกลับมามองคุณมากขึ้นนะครับใส่ใจกับคุณมากขึ้นทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะค่อนข้างที่จะปล่อยปละละเลยไม่ค่อยเห็นคุณในสายตาเพราะดาวสุภะไปอยู่ใน เบื้องหลังวินาศแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่กลับไม่เอ็นดูไม่ช่วยเหลือไม่โอเคกับเราในณโมเมนต์ที่ผ่านมาแต่พอดาวสุภะเนี่ยเลื่อนไปภพลาภะเนี่ยแปลว่าคุณจะมีโชคมีลาภมีณเมตตาเป็นตำแหน่งเทวีโชคด้วยเทวีโชคเนี่ยเป็นดาวราหูที่ดีเป็นราหูที่จะสามารถมีอิทธิพลนะครับให้กับตัวชาวเมถุนลัคนาเมถุนนั้นประสบความสำเร็จมีการเจริญเติบโตมีการต่อยอดมีการพัฒนา ชาวเมถุนใครที่อยากจะแบบศึกษาต่อนะครับหรืออยากจะเรียนจบเนี่ยก็มีโอกาสจบการศึกษาได้ ส่วนใครที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับหรือเรียนต่อในจังจังหวัด ที่อื่นก็ได้นะครับในต่างจังหวัดเนี้ยก็จะประสบความสำเร็จดีหรือใครที่แบบเรียนแล้วแบบกระท่อนกระแท่นมานะครับถามว่าจะเรียนจบไหมเนี่ยจะมีโอกาสเรียนจบได้ด้วยนะครับสามารถมีโอกาสในทิศทางที่ดีกับการศึกษาการใฝ่ความรู้สิ่งต่างๆนั้นมีโชคมีลาภที่ดีอิทธิพลของดาวมฤตยูราหูนะครับนะได้รับอิทธิพลกระแสสัมพันธ์นะครับจากเรือนลาภะเนี่ยแปลว่าคุณจะมีโชคมีลาภที่ดีกับในเรื่องของลาภผลรายได้ที่ดีมากขึ้นมีโชคลาภแบบฟลุกๆนะครับมีโอกาสในลักษณะของการติดต่อการสื่อสารกับสังคมนั้นโดดเด่นมากขึ้นแต่คุณต้องระมัดระวังชาวเมถุนลัคนาเมถุนเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสในการที่ตัวคุณนั้น มีสองกรณีข้อดีคือคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ผู้ทรงมีอิทธิพลนะครับคุณน่ะจะได้รับโอกาสดีๆมีผู้มีอิทธิพลเนี่ยเป็นเพื่อนแปลว่าคุณน่ะจะได้อะไรที่ดีจากคนที่เข้าตาคนที่มีอิทธิพลคนที่มีกำลังนะครับเหนือกว่าเราเนี่ยเขาจะช่วยเหลือเราดีแต่บางทีแล้วคุณก็ต้องระมัดระวังเพราะมาจากภพ ลากเรือนอริมาด้วยแปลว่าคุณอาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดความกดดันบ้างนะครับกับการคบคน คุณอย่าเพิ่งไปคบกับคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลมากจนเกินไปควรมีระยะห่างบ้างนะครับเพราะว่าผู้อิทธิพลเนี่ยบางทีแล้วอยู่ใกล้ดีเขาก็ดีอยู่ใกล้ร้ายเขาก็ร้ายนะแปลว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนควรจะต้องเลือกคบคน แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังการมีปัญหากับเจ้านายบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับหรือมีความอึดอัดใจบ้างกับเจ้านายแต่โดยภาพรวมแล้วเจ้านายเนี่ยเอ็นดูช่วยเหลือเราดีมากขึ้นให้การสนับสนุนกับเรามากขึ้นมีณเมตตามีโชคมีลาภมีลาภลอยมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่อย่าเสี่ยงจนเกินไปนะครับ ตอนมันมีมันก็มีแต่ตอนมันไม่มีก็ระมัดระวังนะเพราะดาวมฤตยูคือดาวแห่งการพลิกผันนะครับตอนมีเนี่ยได้มากเป็นกอบเป็นกำพอ ตอนมันจะหมดมันก็หายแวบไปกับตาดังนั้นเนี่ยแบ่งรับแบ่งสู้แล้วก็กระจายความเสี่ยงสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับจะย้ายราศี ตอนแรกอยู่ในราศีกุมก่อนในช่วงประมาณเดือนมกราถึง แปด เมษายนอยู่ในราศีกุม เป็นภพเรือนสุภะ ดาวพฤหัสบดีนั้นมาจากภพเรือนกัมมะและปัตตนิ มาจากกัมมะก่อน กัมมะเข้าสู่เรือนสุภะ แปลว่าการงานเนี่ยมีโอกาสเติบโต มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสในเรื่องของการแสดงศักยภาพ หรือการบริหารการจัดการ มีโอกาสในความสำเร็จที่ดีมากๆเลย มีโอกาสต่อยอด มีโอกาสเรียนต่อ มีโอกาส ศึกษาต่อนะครับ หรือชิงทุนสิ่งต่างๆนั้นดีมากๆนะ แล้วก็มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะค่อยๆช่วยเหลือเอ็นดูกับคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในตำแหน่งธรรมเกณฑ์เนาะ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นจะอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นภพเรือนปัตตนิด้วย แปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสต่อยอด มีโอกาสพัฒนา มีโอกาสคบหาดูใจกัน มีโอกาสที่คุณจะได้คบหาอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ บางคนอาจจะอายุมากกว่าตัวคุณนะ ที่ค่อนข้างเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับชาวเมถุน ติดต่อสานสัมพันธ์กันแล้วก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนก็เป็น คู่กันจากคู่ครองคนรักก็มีโอกาสแต่งงานด้วยเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับจะโคจรขึ้นไปที่ภพเรือนกัมมะอยู่ในตำแหน่งกลางฟ้าเป็นเกษตรบดี แปลว่าคุณก็ยังมีโอกาสในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการงาน การเติบโตความมั่นคง ในเรื่องของการงานมีโอกาสได้ตำแหน่ง ได้ชื่อเสียง ได้รับการโปรโมทที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริม ได้ลาภได้ผล ลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นก็ได้ลาภได้ผลได้เงินปันผลสิ่งต่างๆนะครับมากขึ้น มีโอกาสในทิศทางที่ดี อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในภพเรือนกลางฟ้าเนี่ยนะครับโคจรค่อนข้างดีเนาะแล้วก็จะมีโอกาสในทิศทางที่ดีตรงที่ดาวพฤหัสบดีนั้นได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งเกษตรนะครับ มีคู่ครองคนรักก็ดี การปฏิสัมพันธ์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะค่อยๆมีโอกาสในเรื่องของคอมมิตนะครับ การแต่งงาน การมีความรักความสุขความหวังที่ดีต่อกันและกันมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้พบเจอนะครับกับความสุขความหวัง บางคนอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกล บางคนอาจจะทำงานร่วมกับบริษัทข้ามชาติ บางคนอาจจะทำงานร่วมกับชาวต่างถิ่นต่างแดน บางคนอาจจะรับเข้าหรือส่งออกก็ได้เช่นกันปังเหมือนกันนะครับ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสในการที่ทำงานร่วมกับบริษัทข้ามชาติแบบนี้จะได้เจ้านายที่ดีนะครับ คอยเอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนนะ มีโชคมีลาภมีการงานที่โดดเด่น มีการงานที่สามารถบริหารนะครับ จัดการที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีในเรื่องของไอเดียความคิดนะครับ จินตนาการสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวสุดท้ายคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี้ยไม่ได้โคจรเดินหน้าแต่โคจรอยู่ในราศีภพเรือนมรณะอยู่นะครับ ดาวเสาร์นั้นโคจรเป็นมรณะใช่ไหมครับ เป็นเกษตรบดี แปลว่าการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ยชาวเมถุนลัคนาเมถุนยังสามารถมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัย บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไลฟ์สไตล์ตัวตนของคุณนะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐาน การได้ดีกับในเรื่องของการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการงาน สิ่งต่างๆ การโปรโมทอะไรแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะได้มรดกภกสกุลนะครับ มีโอกาสได้ในเรื่องของการสืบต่อสิ่งต่างๆมากขึ้น หรือมีโอกาสได้ในเรื่องของการสืบต่อกิจการกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีคนนะครับนำสิ่งต่างๆมาให้คุณ แต่บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวถ้าผมหรือหนูไม่มีมรดก จะแปลว่าอะไร หรือแปลว่าบางคนอาจจะได้มรดกแล้ว จะแปลว่าอะไร ถ้าคนได้มรดกแล้ว หรือบางคนนะครับ อาจจะไม่มีมรดกมา พ่อแม่อาจจะไม่ได้มี ความมั่งคั่งตรงนั้นมาในอดีต แปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้เงินตกเบิก เงินเบี้ยประกันนะครับ หรือเป็นการที่เรากระทำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้อยู่ในอดีตเนี่ย แล้วมันจะส่งผลทำให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือมีโอกาสต่อยอดมีลาภผลนะครับ บางคนอาจจะลงทุนบางสิ่งบางอย่างไว้เช่นกองทุนรวม อี ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือเป็น เอส เอส เอฟ แบบนี้ในกองทุนรวม คุณก็เกษียณแล้วคุณก็มีเงินตรงเนี้ยนะครับ เป็นรอบเกษียณตรงเนี้ยก็ได้ หรือบางคนส่งเงินงวดประกันนะครับ ไปเรื่อยๆ จนได้แบบเวนคืน หรือบางคนอาจจะมีลาภผลรายได้สิ่งต่างๆ ลาภผลแบบฟลุกๆ ก็ได้เช่นกัน หรือการจะได้ดอกเบี้ยสิ่งต่างๆ ลงทุนในคริปโตนะครับ ในกองทุนรวมหุ้นสิ่งต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะงอกเงย ได้รับปันผล ได้รับสิ่งต่างๆ Capital Gain ต่างๆ ประสบความสำเร็จ มีกำไรเป็นกอบเป็นกำแบบนั้นนั่นเองนะครับ โดยภาพรวมแล้วบางคนอาจจะได้ในเรื่องของการได้อสังหาริมทรัพย์ บางคนอาจจะไม่มีมรดกแต่อาจจะไปเป็นนายหน้าขายที่ดินต่างๆแบบนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ได้รับส่วนแบ่งก็ได้ บางคนเนี่ยขายที่ดินได้เราก็ได้ส่วนแบ่ง เพราะเขาอาจจะแบ่งส่วนแบ่งให้เราแบบนี้เป็นต้น เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งธาตุดิน ก็แปลว่าอสังหานั่นแหละ ก็แสดงว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการได้อสังหาก้อนใหญ่นะครับ หรืออาจจะเป็นเงินอะไรต่างๆ ตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินเวนคืน หรือเงินกองทุนสิ่งต่างๆเนี่ยสวัสดิการนะครับ เป็นเงินที่เป็นก้อนน่ะนั่นแหละ แล้วคุณก็จะได้ตรงนี้นั่นแหละ ถ้าเราวางแผนที่ดีเนี่ย อดีตที่ผ่านมาเราจะได้เงินนะครับ เป็นกอบเป็นกำ รู้ไหมครับว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรเข้ามาในราศีมังกรเนี่ยในรอบตำแหน่งที่ สามสิบ ปี แต่ถ้าเกิดใครที่ครบรอบอีก สามสิบ ปีเป็น หกสิบ ปีแปลว่าเกษียณพอดีใช่ไหมครับ เป็น หกสิบ ปีพอดีเห็นไหม เกษียณพอดีคุณก็ได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกัน เงิน กองทุนสวัสดิการ หรือเงินกองทุน อาร์ เอฟ แอล เอ็ม เอฟ สิ่งต่างๆอะไรแบบนี้เป็นเงินเกษียณนะครับ ประมาณนั้นก็ได้เช่นกันเนาะ มันก็ตรงรอบพอดีสำหรับดาวเสาร์นั่นเอง ดังนั้นแล้วชาวเมถุนเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดีหรือบางคนได้รับส่วนแบ่งอย่างที่บอกไปนะครับ ประมาณนั้นเนาะ หรือได้ดีในการโยกย้ายถิ่นฐานที่ไปอยู่ที่อื่นแล้วประสบความสำเร็จมากขึ้นก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ